กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิมากินตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย กับลาบปลาแม่น้องแก้มบุ๋ม
มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ
สบายดีป้าลุงมากินตำข้าวปุ้นน้ำน้องกิกกี้เด้อ
สบายดีป่าลุงมากินน้องมี
กินตำข้าวปุ้น
ตามกับปุ่นนะน้องแกมบุมเด้อ
ห้องพอน้อยนี่
นายมากินเด้อ
บอกมากเลยอย่า
อืมแซ่บ อืม
แม่น้องแก้มบุ๋มอยู่ขึ้นเขาก่อนแม่น้องเอ้ย สุบอิ่มนี่เป็นอะไร
แซ่บแซ่บพี่น้อง
กินน้ำกันเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
เส้นครับ
ตำหมวน้ำ
เส้นข้าวปุ้นหน่อยเนาะ เอาอย่าเลยละ
น้องเพชรบ้อง
เปิดกล้องมามันเถอะไหม
กินน้ำกันเด้อพี่น้อง น้องหนัดมาลิดน้ำพี่น้อง น้องเยี่ยมยายเนี่ย
แม่น
ยังไม่ได้เมื่อ ปักตัวคือใคร
ใครก็ยังไม่เหลือม
เผาเพศหนักค่ำเลยพี่น้อง
คือกันนั่นแหละ
นั่งคืออย่าง
มี
มา แต่มันหันมาพี่น้อง ทำไมน้องแค่มุ้ยไม่ ไม่ ขายก็ได้เราแต่แจ้ง ขายโดนเลย
ใครเหรอลูก แม่น้องแก้มบุ้มกับข้าแต่ขั้วน้ำยายเนาะพี่น้อง โซ่ส้มเขาจะละเมอ ยายไข่เลยไข่แหน่เดี๋ยวพี่น้องเลย กับลูกเราเปิดเนาะพอผมไม่คุย
แม่น ลูกเพิ่นก็คือพ่อน้องแก้มบุ๋มมันแหละ
มาหมักปากหมักว่า
บ่ปากบ่ติงซื่อๆ
แต่แม่แก้มบุ๋มน่ะมักเว้าเด้อพี่น้อง
เว้าจนพี่น้องว่าเราเว้าหลายเกินไป
ต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นั่นคืออยากว่าใช่
ตำเผ็ดเนี่ยเด็กน้อยเขากินบ่ได้
เผ็ดปะล่ะ
สำหรับเฮาเนี่ยพอดี
กินได้ไหมข้าวนะต้องบ่กินบ่ กินเนาะ
อืม
กินนำกันเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน มื้ออื่นก็สิได้พายาไปซักอีกแล้วพี่น้องยา ฟังเบิ่งจักสิซักจักเข็ม
โอ้หาบ้านมือซักหรือว่าซักของอ่ะ
ซักของมื้อ
อืม ดีขึ้นบ่หรือว่าอะไร
ขานะมันสิตึกกรอบเลยน้ำมอง
บ่ดีขึ้นหรือว่า
ก็ดี ดีขึ้นอยู่เพิ่นก็เพิ่นคิดอยากนั่นอยากนี่แน่เพิ่นว่า
อืม อืม
ตะกี้น่ะบ่ได้คิดอยากหยังเพิ่นว่า
อืมอืมอืม เศร้าสลายเพิ่นเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ
คันเจ็บแบบทรมานคือเพิ่น บ่ได้นอน2คืน3คืนนั่น คือสิบ่รอดพี่น้อง เบิ่งอาการเพิ่น เฮาก็เลยคุมไปซักยา
แม่น
เพิ่นบ่ได้อยากไปอยากดีเฮาคุมไปพี่น้องเอ้ย
รับส่วนไปพี่น้องเอ้ย
อืม
บังคับเพิ่นไป <laughs> ไปเพราะว่าเออได้นอนแน่
แม่น
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดือนเดียวแล้วตอนนี้ซันนี่บ่สบายพี่น้องเอ้ย
นี่บ่สบายบ่
แม่น
กินนำกันเด้อพี่น้องกินข้าว ตอนนี้ก็3 โมง
หากินข้าวเที่ยงบ่
แม่น
กินข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่ากินข้าวบ่ายซะเนาะ <laughs>
ตำข้าวปุ้นเฮาก็เอาอย่าง
คนน้อยเดียวตำลายโพดอะ
มากินข้าวให้พี่น้องเบิ่งกินตำข้าวปุ้นยังบ่ทันได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย กินข้าวซะก่อน
มากินกิน อืม
อืม แม่น้องแก้มบุ๋มเฮ็ดหยังอัน เฮ็ดเป็นเจอพี่น้องเอ้ย
เอาลงนางเพิ่นบ่ได้ยินนะ
ข้าวนำกันเด้อพี่น้องตำม่วน ตำสวนกันเด้อ หักเพชรโพดพี่น้องเอ้ย ลูกสาวมากินสองคนออกบ่เลย เพชรว่าจ้ะ
เพชรก็ต้องกินจับเป็นคนตำ <laughs>
ไปกระเถิบ พริกมันพริกหาวเนาะ
แม่น เฮ็ดหยังอะน่ะ
เผ็ดอะไรพี่น้อง เผ็ดสิเบิดอยู่บ่น้องนัด
น้องนางแฮมเป็นโรคกระเพาะกินเผ็ดบ่ค่อยได้ปานใดนะพี่น้องเอ้ย
อืม
เราก็กินแหน่นิดหน่อยนิดหนึ่งนั่นแหละแล้วก็กินข้าวเนาะ ป้าเสียงงัวเสียงหยังเขาเจ้าก็ลงกงเก่งเลยพี่น้องเอ้ย
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยค่อยไล่งัวเข้ามาเลย เสียงดังกระหล่มก็เลย
ค่อย ค่อยค่ำลงแรงบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาแบบนี้แหละพี่น้อง แดดก็
แม่น
อ่อนๆแล้วก็เสียงงัวเสียงหยังกล้องก้องแก้งเข้ามาเนาะ
อืม เผ็ดแท้เผ็ดว่าพี่น้องเอ้ย น้องนัดก็บ่กินน้ำซ้ำพี่น้อง
กินน้อยๆหนึ่ง
เผ็ดต้องใส่บ่แซ่บบ่จากน้องนัด
แซ่บ แต่ว่าหิวข้าวตอนนี้ก็เลยเมากินข้าวก่อน
กินเลย
แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้เมื่อบ้านเฮาก็หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
มันจะเข้า2 ทิศแล้วบ่
แม่น บ่ได้เมื่อบ้านเฮาก็แม่นสิเข้า2 ทิศแล้วบ่เนาะแต่เฮิงล่ะ
2 ทิศแล้ว
การนั้นก็ผากเบิ่งผากส้มเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยผากเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อ เฮ็ดจังได๋แล้วเพิ่นก็ยากเนาะ
อืม
เพิ่นก็
ยากหลายพี่น้องเอ้ย
ยาก เบิ่งแต่ยาเพิ่นจังได๋ก็ติดตามอาการของยายต่อไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็
แม่
สิได้มาอัปเดตให้เบิ่งอยู่แล้วก็เบิ่งช่องแม่น้องแก้มบุ๋มไปนำหั้นแหละพี่น้องว่า ไปหอไซบางทีเพิ่นไปหาหมอก็ แม่น้องแก้มบุ๋มหั้นแหละเนาะเป็นคนพาไปแล้วก็เพิ่นว่าผิดพลาดประการใดก็ ต้องขอโทษหั้นแหล้วเพิ่นยังส่องน้อยๆเพิ่นยัง
ขอโทษขออภัย
บ่ฮู้ว่าอิหยังผิดอิหยังถูกเนาะก็ติเตียนเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ว่าหยังเนาะก็มีแต่ ขอขอบคุณแล้วก็ขอโทษนำหลายๆเด้
โดย
อ
ที่เตือนกับไปทางน้องนัดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ให้น้องแก้มบุ๋มปึก <laughs> ขอโทษขออภัยหลาย
เฮาก็บอกเพิ่นอยู่ว่า เว้าหลายเกินไปแล้วนี่เว้าสวนกับท่านหมอให้ท่านหมอเพิ่นเล่าแหน่อิหยังหั้นนะ
ๆโดยแม่น
เพิ่นก็โอ้ยแบบว่าอยากอธิบายเรื่องแบบว่าของยายเป็นจังใดจังใด อาการของยายให้หมอฟัง แล้วหมอก็เว้าเรื่องของคนอื่นนำก็เลยแบบ ย่านยายน่ะบ่เศร้าบ่เข้าใจกับ ย่านเพิ่นตัดยาบ่ถูกว่าซั่นซะ
โดย
เพิ่นก็เลยเว้าอาการสู่หมอฟังแล้วก็เลยสนเซนกันแน่แล้ว ก็เลยเป็นการที่ว่าโอ้ยแบบอันเว้าหลายเกินไปเลยเนาะก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่อง่แม่น้องแก้มบุ๋มเลยเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปให้เลยพี่น้องเอ้ย
แม น แม่นให้กำลังใจกันและกันตลอดไปพี่น้องเอ้ย
โดย โดยพี่น้อง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
แม่น
ลาแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มสบายดี